ช่วงนี้มาดูโครงการดีๆนะคะ MEA ได้ร่วมกับกปน.ค่ะติดตั้ง Solar Rooftop นะคะเสริมประสิทธิภาพการใช้พลังงานในส่วนราชการช่วยประหยัดค่าไฟฟ้าและช่วยลดโลกร้อนด้วยค่ะ นายวิลาสเฉลยสัตย์ผู้ว่าการ MEA หรือการไฟฟ้านครหลวงพร้อมด้วยนายมานิตปานเอมผู้ว่าการการประปานครหลวงหรือกปน.ได้ลงนามบันทึกความเข้าใจโครงการติดตั้งและบำรุงรักษาอุปกรณ์ประหยัดพลังงานในระบบการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนหรือพลังงานทางเลือกระหว่าง MEA กับกบน.ซึ่งเพื่อส่งเสริมการใช้พลังงานในส่วนราชการอย่างมีประสิทธิภาพลดการนำเข้าเชื้อเพลิงที่ใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าจากต่างประเทศนะคะแล้วก็ยังช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วยค่ะโดย MEA เป็นผู้ดำเนินการสำรวจออกแบบติดตั้งและบำรุงรักษาระบบผลิตไฟฟ้าตลอดอายุโครงการ ยี่สิบ ปีซึ่งคาดว่าจะทำให้กปน.นั้นประหยัดค่าไฟฟ้าได้ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทและช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ประมาณ หกแสนสามหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ตันคาร์บอนไดออกไซด์หรือคิดเป็น สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ตันคาร์บอนไดออกไซด์ต่อปีค่ะ
เพราะการที่เราได้ทำภารกิจร่วมกันนะครับซึ่งเป็นเจตนารมณ์นะครับของเราทั้งสององค์กรเนี่ยในเรื่องของการไฟฟ้านครหลวงเองเนี่ย เราก็จะมีในเรื่องของการพัฒนาระบบนะครับระบบไฟฟ้านะครับให้มีความ smart นะครับเป็น smart system เรื่องของในเรื่องของการบริการก็พัฒนาในสู่เรื่องของ digital service ซึ่งการบริการนี้เราก็ร่วมกับการประปาฮะในการที่จะพัฒนาระบบบริการให้เป็น digital service ส่วนอันที่สามเนี่ยฮะก็คือเรื่องของ green เรามีเป้าหมายเดียวกันนะครับทั้งสองหน่วยงานที่จะ go green นะครับแต่วันนี้เนี่ยในเรื่องของเอ่อการทำให้เกิดการใช้พลังงานสะอาดการประหยัดพลังงานเนี่ยครับเราไม่ได้ต่างไม่ได้ต่างหน่วยงานต่างทำแล้วฮะเรามาทำร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของประสิทธิภาพเรื่องของการใช้ทรัพยากรเรื่องของความเชี่ยวชาญเราเอาของแต่ละหน่วยงานที่เรามีนะครับมาทำร่วมกันนะครับเป็นโปรเจกต์ที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับซึ่งเป็นเป็นก้าวแรกนะครับที่จะทำให้ทั้งสองหน่วยงานเนี่ยบรรลุการเป็นอองค์กรที่ ยั่งยืนในอนาคตครับ
คือประปานอกจากผลิตน้ำแล้วส่วนหนึ่งคือเราก็ต้องใช้พลังงานจากไฟฟ้านะครับ คือต้นทุนของเราเนี่ยคือ หนึ่งร้อยหกสิบล้านบาทเลยนะครับ ต่อต่อเดือนนะครับ ในในเรื่องของค่าไฟทางด้านค่าค่าค่าพลังงานนะครับ แต่ว่าถ้าเราทำเต็มพิกเต็มเต็มเฟสอะไรอย่างที่เราร่วมมือกับไฟฟ้านครหลวงเนี่ยเราสามารถจะลดได้ถึงเดือนละเจ็ดล้านบาทนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือมันเป็นเป็นความร่วมมือนะครับ เป็นความร่วมมือและเป็นความยั่งยืนของของประเทศด้วยนะครับ ที่เราเราจะลดการใช้พลังงานจากฟอสซิลแล้วก็หันมาใช้พลังงานสะอาดนะครับ ก็คือมันจะทำให้ให้ให้โลกเราดีขึ้น สังคมดีขึ้นนะครับ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก คือความร่วมมือทางด้านพลังงานนี้ก็เป็นความร่วมมือส่วนหนึ่ง แต่ว่าที่เราทำกับการไฟฟ้ามาแล้วนะครับ ก็เป็นความร่วมมือทางด้านการให้บริการก็คือ จะบริการที่ไฟฟ้าหรือที่ประปาสามารถท่านสามารถเข้ารับบริการได้เลย เช่นกันนะครับ อย่างที่เราทำไปแล้วนะครับ แต่อันนี้ก็เป็นความร่วมมืออีกอย่างหนึ่ง แล้วก็ต่อไปในอนาคต เดี๋ยวเราก็หาโครงการที่จะทำอะไรร่วมมือ แต่นี้เพื่อเพื่ออะไรก็เพื่อเพื่อเพื่อประชาชนแหละครับ เพื่อความสะดวกสบายของประชาชนนะครับ ที่ไหนมีน้ำที่ไหนมีไฟที่นั่นก็สะดวกสบายนะครับ
ปัจจุบัน MEA นั้นได้ทำการสำรวจรวมไปถึงการออกแบบแล้วนะคะ ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการติดตั้งสำหรับผู้ที่สนใจจะติดตั้งระบบผลิตพลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์บนหลังคา หรือว่า Solar Rooftop ก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดได้ที่ศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ไฟฟ้า การไฟฟ้านครหลวง MEA Call Center หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ รวมไปถึงแจ้งผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ได้แก่ Facebook การไฟฟ้านครหลวง MEA ไลน์ MEA Connect และ Twitter at MEA News ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ